ถ้าไม่เล่นเดนบายจะเป็นฆาตกรให้
เฮ้ยผมผมผมอยากเล่นผีเหมือนกันว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นผีดีกว่าจะเล่นตาเอก
เออดีมาก
มาเลยเล่นเลย
ว้า
ยับ
แล้วตัวเอกตัวเอกจะโดนลุมปาด
สายสิญจน์พันคอเลย
<laughs> แต่ตัวเอกมันตีแรงมากเดี๋ยวเปิดข้างล่างให้เดี๋ยวเปิดประตูข้างล่างให้
อืมเป็นหรอกกูเจอประตูอยู่
หากล้องเลยหากล้องเลยหากล้องเลย
อะไรดูยังไงเปิด
โหลดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อย กับ
ตกใจหมดเมื่อกี้นี่เสียงไป
แผนที่วัดร้าง
<laughs> เสียงพี่เบลยังไงเล่า
กูมันจะเจอไม้กระตา
เบลเฉยๆวิวรณ์ไง
เอ้ยยาตรงนี้เกม
อืมไม่ได้เล่นมิวมิว
เราเจอกล่องทองแล้วเจอกล่อง
เอา
น้องไม่ได้เล่นมิวมิวนะจ๊ะ
ทองแล้วเจอกล่องทองแล้ว
ต้องไปเล่นมิวละเออ
เขาเล่นนิพาบางดีตัวมีนะเนี่ย
อืมไม่ให้เล่น
เฮ้ย มันกดตีไม่ติดว่ะ
ทำไมเล่าพี่เบล
มันกดทำลายประตูไม่ติด
พี่เบลอ่อนให้นะ
เออรู้ว่าน้อง
พี่เบลไม่ได้ออนให้ค่ะ พี่เบลออนจริงๆค่ะน้อง
แล้วก็วางไว้ให้ตรงโบสถ์ยา
พี่เบลอ่อนจริงๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ไหนอะไหนอะที่ปักทูบ
เบลไม่ชอบป้าจี
ยาวางให้ตรงโบสถ์น่ะ
กูกำลังไปกูกำลังไป
มึงจะหิวอะไรตอนนี้ล่ะ
อะไร
ตรงข้างตรงนี้กำลังปัก
กูปักข้างบนโบสถ์
เฮ้ย ยาแม่งหลายอันแต่ว่า รอบนี้ไม่เจอยาเลยอันตอนที่มี
อ้าว
นี่ไม่ใช่พี่เบลอะ
อ้าว เราได้ฟาดไปที่นนท์อยู่ในโบสถ์
ผีอยู่นี่ โอ้ยอะไรนิพา
น้องนิพาสวัสดีนะคะ น้องนิพามาหาพี่เบลเร็ว
นิพาเลือกผิดเดี๋ยวห้ามไล่เด็ดขาดนะพี่เบล
นนท์มาช่วยพี่สวดก่อน
อย่าไล่ผมเลยนะพี่เบลเอ๋ย
ไอ้นนท์ไปไหนวะ
ตัวอะไร
มานี่มาช่วยสวดก่อนจะไปไหน
พี่เล่นตัวอะไรก่อน
พี่ได้มีตัวผู้หญิงเจนี่เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น้องเจนนี่
น้องเจน
เจนนี่ เจนนี่ปานั้น
เจนค่ะเจนค่ะ
เออ ดีเว้ยตามนี้แม่งเจอแต่ไม้ฟาดอวยเถอะ
เจนนี่ปา
อ๋อดีระหว่างไม้ฟาด
เออ มันเหมาะกับตัวนนท์อยู่แล้ว
อยากเจอข้าวสารนี่
ไม่ ตาที่แล้วแม่งไม่เจอยี่
โอ้ยพี่เบลไปเอาคนอื่นก่อน
น้องนิพาเจอกันอีกแล้วนะคะ
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
ไม่ได้อยากเจอหน้า
เจอสเต็ปเจ็ดสอง
เจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วค่ะพี่เบลก็ อุ๊ย
<laughs>
เวียนหน้าว่ะเวียนหัวว่ะพี่ ไปข้างบนดีกว่า
บอกแล้วบอกแล้วอย่ามาไล่พี่รุดรุดรุด
อ้าว
ป้าเจนสวัสดีค่ะ มาเจอกันหน่อยไหมคะ
ทำไมคนอื่นเปิดเจอแต่กูเปิดเจอแต่สายสิญจน์เลย
<laughs> ดวง ดวงของออมสินไงก็คือสายสินไงเออ
ผมเจอเปิดเจอไม้แม่งกล่องเลยไหมเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยเจอยายาอยู่ตรงโบสถ์นะ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย นี่
ยาอยู่โบสถ์เลย
<laughs> ขอบคุณที่บอก
เออเออ
<laughs> พี่
ไม่กูไม่กูเพิ่งบอกไปว่ายาตรงโบสถ์
แป๊บหนึ่ง
นี่ไงฟาดไปพี่ตีไปแล้ว
แป๊บหนึ่งผีแม่งบอกยาคนละล่าสุด
ไม่กูก็บอกอยู่ว่ายาอยู่ตรงโบสถ์
นี่ไงไฟไปแล้ว
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดีคะพี่เบลก็อยากเป็นคนที่ดี
นะลง
ไปไปไปพี่ดวงไปก่อน
ลง
ผมบ้าง
ลงมามีน้ำวิ่งอยู่ลงมา
แล้วมาแล้ว
อย่า
เนี่ยมีน้ำวิ่ง
พี่เบลเริ่มหวานละ
มาร์คมาร์คไว้เพื่อนดี เพื่อนจะได้รู้เพื่อนจะได้วิ่งไป
เอาแหละแล้วเพื่อนก็เจอแล้ว
ยาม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 มา
อีกแล้วนะคะน้องนิพา
โอ้ย นี่พาอีกแล้วเหรอพี่บิว เอาเอามีสายสิญจน์นะ
ก็ต้องเจอน้องนิพาแล้วค่ะน้องชอบสวย
มีสายสิญจน์เอ้ยผีมา
โอ้ เฮียวิ่งติด
นนดีมากไม่ใช่ประตูดีมาก จะได้ไม่เปลือง ไปก่อนเพื่อนขอตั้งพิธีก่อนเหลืออีกพิธีหนึ่ง
นี่ไงผีมาดิไอ้ผีร้าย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 ไอ้ผี
ปิงเจ็ดสองเหมือนกันเลยนี่ คนละหมัดไหมล่ะคะพี่ดอน
<laughs>
คนละหมัดเลยค่ะ
ว่านี่คือแบบบอกบอกกับผีตั้งแต่ต้น
เออพิธียังไม่เสร็จเลย
เออพี่บอกตั้งแต่ต้นเกมเลยจังหวะนี้
ร้าย
ไอ้นนท์
ก็อดคีเอทีมครับ
ไอ้ผีร้าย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 
ลากไปใส่อีจีเลย
เบลไม่ได้เป็นคนร้ายอย่ามาใส่ร้ายเบล
นี่ไง
เบลก็แค่เจอ
นี่ไงไอ้ผีร้ายไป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 ผีร้ายไปไป
แล้วมึงไม่ทำมึงไม่ปั่นอะไรเลย
กูปั่นอยู่นี้อ่ะ
ผีร้าย
สวดอยู่สวดอยู่
ไอ้นนท์ก็วิ่งมาหากูให้ได้ดิ
เออ เอ้ยเตะเตะนี่มีมีกล่องอยู่เนี่ยกล่องแดงกล่องทอง
สวดตรงนี้อยู่นะ
เดี๋ยวกูจะขึ้นไปปั่น
แล้วกูแล้วก็ตั้งวิธีข้างล่างให้
เอ้าไอ้เหี้ยยาลุดมือไปไหนวะเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยบีบยาเมื่อกี้นี่
เอามันมี
ไอ้
เบ
ยาหลุด
เหี้ย
ลขโมยไปเองค่ะพี่ดอน
มือเลยเหรอ ยาหลุดมือแล้วล่าสุด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้ยกูอีกแล้วเหรอ
มึงเลิกมาที่นี่กันได้แล้วก็ร้อง
รุดรุดรุดผีรุดผีรุด ไปไหนเราไม่รู้นะ
เบลไม่ได้หลุดนะคะเบลก็มาหาน้องนิพานะคะไม่ได้หลุดไปจาก
อยู่นี่นะจ๊ะ
เอ้ยจะหลอกหนูเหรอคะหลอกเบลไม่ได้หรอกเพราะว่าเบลเคยเดินตกเองค่ะ
มาต้นจะมาไหนจะเป็นสีอะไร
ใช่ช่วยด้วย
ตกเองไม่ต้องหลอก
เราจะเพิ่งมานี่อย่าเพิ่งมานี่จะเสร็จแล้ว
โอเค จะพยายามไม่ไปนะ
นนไปหานนไปหาเลือดไป
นนหายาเลย ยาอยู่ตรงโบสถ์ตรงโบสถ์
ยาอยู่ตรงโบสถ์เอายา
เร็วๆพี่จูได้ไม่นานนะ
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พี่จูได้ไม่นานนะ
อยู่ไหนวะ
ยาอยู่ตรงโบสถ์นะตรงโบสถ์ตรงกลาง
รุดรุดผีรุด
อยู่ข้างบนอ่ะโบสถ์
ผีรุดนะครับ
เดี๋ยว
เออพี่รู้ทำไมเราไปเจอตีกู
โอ้โหเห็นละ
เฮ้ย
ผีพังวิธี
ได้ยินเสียงพี่เบแล้วเลือดไหลเป็นโลหิตเลยเว้ย
<laughs> มีอะไรไปดูหินเลยเว้ย
<laughs> ได้อะไรเป็นโลหิต
ไอ้เหี้ยเลือดต้องไหลเป็นโลหิตอยู่แล้วดิพี่เบ
โอ้ยโอ้ย
น้ำตาเบลก็ไหลเป็นน้ำเหมือนกันค่ะเบลแสบตาไปหมดแล้ว
อุ๊ย อุ๊ยขอโทษเพื่อน ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยขอโทษเบลดีกว่าไหมคะเมื่อกี้น้องนิพาทำอะไรพี่
นี่พาไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เบล
นี่ไงไปแล้วเว้ยพี่เบฟาดมากเลยไอ้ผีละ
จะ
แต่เบลว่าเบลชอบพี่เบนะคะเบลจะไปหาพี่เบ
นี่ไง เลือดไหลเป็นโลหิต
โดนโดนหนูไม่ได้เจ็บ
ไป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 
ยังปั่นแค่สองเครื่องไหมแล้วก็ตีพียังประมาณ
เลือดไหลเป็นโลหิตเลยเว้ย
เจ้างั้นเหรอได้นะได้ได้ได้สองวิธีโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
มานี่มานี่วิ่งออกมานี่นนท์วิ่งออกมาหน้าโบสถ์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ยกูกำลังกูกำลังพังวิธีอยู่
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เออ
ใจเย็นใจเย็นเออ
วิ่งไปวิ่งออกไปวิ่งออกไป อืม
เย็นครับใจเย็นครับอุ้ย
นี่ไงเอาไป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 
ยาแล้ว
มุดโอ่งมุดนุ่นนุ่นไปมุดโอ่ง
ยาแล้วเจอยาแล้ว ยาแล้วพี่อย่าเพิ่งพูดดิพี่พูดเขาก็รู้ดิ
ไม่ไม่รุดแล้ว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 นะ
โอเคโอเค
ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
ทำไมไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวละครเลยวะพี่ผมต้องไปปรับอะไรวะ
จะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไงไม่เซ็ตแล้วตอนเนี้ยผีมา
โอเคโอเค
ผีอยู่กู
ออมซีไม่ต้องสวดของตีเป็ดซิปแล้ว
ผีอยู่กู วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตรงนี้มียันตรงนี้มียัน เดี๋ยวหาของก่อน
ตีมีไงเตะอยู่
โอเคโอเค หาของก่อนนะ
ไอพี่เดมาปลุกไอ้สิงเนี่ยไอ้เหี้ย
มาได้เดี๋ยวจุดอีพีนึงได้เวลาบางละจัน
เดยังชอบเลยบางอาจารย์เนี่ย
เอาสองวิธีพอ ตีเรามันเข้มอยู่แล้ว
เอาวิธีก็เอาวิธีพอนะ
สองวิธีสองวิธี
อย่าตีพีมันไป
หรือว่าก่อนพ่อไอ้ผีมาการ
เอาเอ็กเด็ด
สาวเล่นใหม่ด้วย
เอ็กเด็ดตีนานๆไง
เออไปเอาอีเจนไปเอาอีเจนเลยเออนั่นแหละ
อ้าวพี่เจนเราเจอกันอีกแล้ว
ก็มาดิก็มาดิ
ทุกคนหาของเลยวิธีจะเสร็จละ
โอ้ย
เออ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 
สายตาไม่ดีไปตีหุ่น
<laughs> พี่เบลสายตาไม่ดีนะพี่เบล
กูตีหุ่นที่อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเจ็บถือคนละอันเลยทำไมอะ เราตุ้นถือไปคนละอัน
ทำไมทารุณเบลอย่างนี้น้องนิพามาหาพี่
โอ้ย ถือว่าผีหลุดไม่บอกนะนางเจนนี่
แล้ว
นั่นนั่นนั่นอีเจนทำไมมันพูดมากแท้วะ
ว่าจริง
เออ
น้องเจนมานี่เธอมาอยู่ในบอลกับพี่เบล
ก็มาดีอีพีบ้าเลยสัตว์
เออ
ไปด่าผีแล้วหนึ่ง
มาเลยนางคนลั่น
อุ๊ยกดยากว่ะ กดยากไอ้เนี่ยพีทีอ่ะไอ้กินเขียวอ่ะ
ไม่ไม่นนนนยังไม่ชินไง ตี
เกม
<laughs> พิธีครบเร็วทุกคนไปได้เวลา
วิธีอยู่ไหนอยู่ไหน
บางละจัน
บางละจันบางละจันนี่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองไอ้ไม่เบล
เฮ้ย
นี่ไง
เอา ผีอยู่ไหนแล้วมึงไปตีกูแล้ว
นี่นี่นี่พี่อยู่นี่ ตรงนี้มีสายสิญจน์
โอ้สายสิญจน์วางกูพัน
เออนั่นแหละไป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  ไปเลยน้องเจนนี่ หยุดหยุดเจนนี่หยุด
เกมเกม
ไม่มียัน
จะปรับภาพตรงนี้ว่ามันไม่เห็นโลโก้
อุ้ยอุ้ย น้ำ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 
เขาบอกว่าไม่เห็นโลโก้ว่ะถ้าปรับภาพไม่สุดอ่ะ
ไม่เกี่ยว รุดรุดใช่ใช่ถ้าป้าพาไม่สุดไม่เห็นโลโก้
โอ้โคตรตึงเลยซื้อมาไม่ไม่คุ้มเลยแต่หมวก
<laughs> ไม่เห็นโลโก้คือใจหายเลยใช่ไหม
ได้
เอาเอาเอาไอ้นั่นก็ไอ้นั่นก็พันไซซินไม่ดูอะไรเลย
เออ
งง
ต้องเกลียดเสียงอีจีนว่ะอีห่า
โอ้ยใช้ประตู
<laughs> อย่าเกลียดน้องเลย ตีอะ ประคำสามประคำสาม
ผีอยู่กู
ไม่ต้องกลัวหรอกตีเลือดมึงตีมันทำมึงตายนะเอาใครจุดวะ
ไอ้ไหม โอ้
ผีอยู่กูเอา
นนจุดทำไม
อ๋อเดือดเต็มเลยจังวะนี่
สี่ข้างขอบคุณ
ไม่นน
ผีมันโดนผีมันโดนโดนฟาดโดนฟาดโดนฟาด
มาได้พี่มาดิ
วิ่งตามรถวิ่งตามรถวิ่งตามวิ่งตามอยู่
ไปไหนผีร้าย
โอ้ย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 ช่วยด้วย
ไหนผีร้าย
เอาเว้ย อืมเจอประคำสาม
ขอน้ำ
ไหนผีร้ายไอ้ผีร้ายมาดิมาดิไอ้ผีร้าย
เลยจังวะเนี่ย
ไอ้ฟาดแม่งเลยไอ้เหี้ย
บางละจัน บางละจัน <laughs> แล้วกูเอาใจช่วยยืนเชียร์
เฮ้ยโอ้โห นี่น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำ มนต์น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์ตัสสะ
เออ เป็นกรรมการ
รังแกเบลตัวเล็กๆได้ยังไงคะพี่ดอน
<laughs> เดี๋ยวเออนนนนอย่าจุดสามวิธีเดียวเอาสองวิธีพอ
เออสามนาทีมันตีเร็วมันตีแรงไง
เบลไม่ชอบพี่ดอน
ใช่สามวิธีผีตายง่ายไป
ใช่ไหม
ใช่